สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักศึกษาที่น่ารักทุกคนครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่และการพบปะผู้ปกครองของนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับเราเห็นได้ว่าปีนี้เป็นปีแรกนะที่เราทำการปฐมนิเทศแบบออนไลน์นะก็เนื่องมาจากว่าสถานการณ์โควิดนะทำให้เราไม่สามารถมาพบปะกันได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางคณะเศรษฐศาสตร์นะแล้วก็อาจารย์บุคลากรทุกท่านนะเราพร้อมที่จะต้อนรับท่านผู้ปกครองกับนักศึกษาใหม่เหมือนเช่นทุกปีนะแต่วันนี้เรามาพบปะกันนะผ่านระบบออนไลน์ผ่านสื่อบนหน้าจอนะครับไม่เป็นไรนะครับปีนี้เราต้องปรับตัวให้ได้นะครับกับการต่อสู้กับ เชื้อโรคโควิด -19 ในยุคนี้นะครับวันนี้เราเห็นได้ว่านะครับ ใกล้เปิดเทอมละนะครับเราจะต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างนะทั้งตัวท่านผู้ปกครองเองและตัวนักศึกษาใหม่เองนะครับผมขอเริ่มต้นนะครับโดยการแนะนำมหาลัยแม่โจ้ก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับทั้งที่เป็นศิษย์เก่าก็ดีหรือว่าไม่ได้เป็นศิษย์เก่าก็ดีนะครับผมต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ท่านให้ความไว้วางใจกับมหาลัยแม่โจ้กับคณะเศรษฐศาสตร์นะที่ส่งบุตรหลานของท่านนะครับเข้ามาศึกษาในมหาลัยแห่งนี้นะครับมหาลัยแม่โจ้นะครับเราเห็นได้ว่านะ80 กว่าปีแล้วครับนะที่เราอยู่กันมาอย่างยาวนานมากเป็นมหาลัยชั้นนำด้านการเกษตรเพราะนั้นเห็นได้ว่าปรัชญาของมหาลัยแม่โจ้นะครับเรามุ่งที่จะพัฒนาบัณฑิตสู่ความเป็นผู้อุดมไปด้วยปัญญาอดทนสู้งานเป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาของสังคมไทยที่มีการเกษตรเป็นรากฐานครับเพราะนั้นมหาลัยแม่โจ้มหาลัยชีวิตแห่งนี้เราเห็นได้ว่าหลายคนที่เข้ามาอยู่นะครับมีความอบอุ่นมากนะครับในเรื่องของความเป็นพี่เป็นน้องนะครับเราอยู่กันอย่างพี่แบบน้องนะครับเพราะนั้นเห็นได้ว่าท่านผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะศิษย์เก่าเราจะเข้าใจกันดีในบริบทของแม่โจ้นะครับว่าเราอยู่กันมาคู่เคียงกับชุมชนเกษตรกรคู่เคียงกับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับผู้ปกครองใหม่นะครับที่ส่งบุตรหลานเข้ามานะครับอาจจะมีคำถามหลายประเด็นนะในข้อสงสัยนะครับถ้าวันนี้เราไม่มีโอกาสที่จะโต้ตอบกันได้นะท่านก็สามารถที่จะ ส่งนะ บันทึกข้อความหรืออะไรก็ได้นะ สายตรงถึงคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ นะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่า มหาลัยแม่โจ้นะครับเราได้มีการเปิดการเรียนการสอนให้บุตรหลานของท่านได้เข้ามาเรียนนะเพราะนั้นในช่วง 1 เดือนแรกของการเปิดเทอมเนี่ยเราจะเรียนด้วยระบบออนไลน์นะครับนั่นหมายความว่าไงครับผมขออนุญาต แจ้งกำหนดการคร่าวๆนะครับสำหรับท่านผู้ปกครองก็คือเราเริ่มลงทะเบียนกันนะตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนาจนกระทั่งถึงปัจจุบันณวันนี้นะครับนะเพราะนั้นเราเห็นได้ว่าน้องๆนักศึกษาเราไม่ต้องห่วงครับลูกหลานของเราเก่งออนไลน์กันอยู่แล้วครับนะเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาโตมากับระบบออนไลน์นะมีการลงทะเบียนอะไรกันเรียบร้อยดำเนินการมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะนั้นเราเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยน้องๆก็จะเริ่มลงทะเบียนออนไลน์กันแต่เราจะเริ่มเปิดเทอมกันจริงๆเนี่ยก็คือ 8 กรกฎาคม 63 นะแต่เป็นการเปิดเทอมที่เข้าชั้นเรียนแบบออนไลน์นะเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่า น้องๆนะจะเริ่มเรียนออนไลน์ใน 1 เดือนนะตั้งแต่ 8 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 7 สิงหาคม 63 นะครับว่าเรียนออนไลน์หมายถึงอะไรครับก็หมายถึงว่าน้องๆปี 1นะที่ยังอยู่ต่างจังหวัดยังไม่ได้เดินทางมาถึงมหาลัยแม่โจ้ก็สามารถเรียนอยู่ที่บ้านนะหรือเรียนอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ที่มีระบบออนไลน์ที่สามารถสื่อสารกันได้เพราะนั้นเด็กในยุคปัจจุบันนะครับเราผู้ปกครองหรือแม้แต่กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวครับนะเราก็จะต้องเข้าใจว่าเฮ้ยลูกหลานเราไม่ใช่นั่งเล่นเกมเพียงอย่างเดียวแต่ลูกหลานเรากำลังนั่งเรียนออนไลน์อยู่นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องช่วยกัน นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ตามมาปัญหาตอนนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตทางมหาลัยแม่โจ้เองเนี่ยเราก็ได้มีการแจกซิมนะฮะขนาด4 จิกให้กับนักศึกษาเพื่อใช้สำหรับเชื่อมต่อนะฮะระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆให้สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ไม่ว่าเราจะอยู่จังหวัดไหนจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้า ลูกหรือท่านผู้ปกครองท่านไหนเนี่ยนะไม่สามารถที่จะรับสื่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับเราก็ขอเชิญชวนให้ท่านเนี่ยไปที่หน่วยงานของรัฐครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้อบตอบจต่างๆนะเขาจะปล่อยสัญญาณให้ในเรื่องของการเรียนด้วยระบบออนไลน์นะครับ ในระดับประเทศเองก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้กับหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศได้สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับเพราะนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึงนะครับแต่เราก็ทำได้นะครับใน1เดือนนี้นะครับเพราะนั้นเห็นได้ว่าบุตรหลานของท่านนะครับในช่วงตั้งแต่เปิดเรียนเนี่ยนะครับ8 กรกฎาคมถึง 7 สิงหาเราจะเรียนแบบออนไลน์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยน้องๆนักศึกษาก็จะทยอยเดินทางเข้ามาณสถาบันแห่งนี้มหาลัยแม่โจ้ เชียงใหม่นะครับ เพราะนั้นเราเห็นได้ว่ามหาลัยแม่โจ้เองเนี่ยท่านผู้ปกครองอาจจะทราบนะครับว่าเราจริงๆแล้วเรามีอีก2วิทยาเขตนะครับ มหาลัยแม่โจ้แพร่และมหาลัยแม่โจ้ชุมพรนะฮะแต่วันนี้เนี่ยคณะเศรษฐศาสตร์ที่เราปฐมนิเทศกันเราเป็นมหาลัยแม่โจ้เชียงใหม่นะครับ คณะเศรษฐศาสตร์นะเพราะนั้นเราเห็นได้ว่าน้องๆเนี่ยนะ ที่จะเดินทางเข้ามารายงานตัวนะฮะสำหรับกลุ่มน้องๆที่อยู่บนพื้นที่กลุ่มเสี่ยง เช่น กรุงเทพหรือภูเก็ตตามประกาศของกรมควบคุมโรคนะครับ เราจะให้มารายงานตัวประมาณวันที่ 20 กรกฎาคม นะครับ อันนี้ นะฮะประมาณ 20 กรกฎาคมส่วนนักศึกษาใหม่ที่มาจากพื้นที่จังหวัดทั่วๆไปเนี่ยเราใช้รายงานตัวประมาณวันที่ 3 ถึง 9 สิงหานะครับ เหตุผลก็เนื่องมาจากว่าน้องๆที่มาจากพื้นที่กลุ่มเสี่ยงอาจจะต้องมามีการกักตัวนะตามแล้วกรมควบคุมโรคนะตามมาตรฐานการควบคุมโรคนั่นเองนะแต่รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผู้ปกครองสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของคณะหรือของมหาวิทยาลัยอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะนั้นในช่วง 1 เดือนแรกนะครับ 8 กรกฎาคมถึง 7 สิงหาเรียนออนไลน์นะครับ เพราะนั้นใกล้ๆวันที่ 7 สิงหาเนี่ยนะครับ 3 ถึง 9 สิงหานะน้องๆก็สามารถเดินทางเข้ามายังหอพักในมหาลัยแม่โจ้ได้แล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็จะเริ่มเรียนกันนะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าสถานการณ์ประเทศไทยอยู่ในภาวะปกตินะหลังจากวันที่ 9โทษทีครับหลังจากวันที่ 7 สิงหาน้องๆก็อาจจะได้เข้าห้องเรียนปกตินะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของประเทศไทยด้วยนะครับ ทีนี้ มหาลัยแม่โจ้เราเนี่ยเราเห็นได้ว่า คณะเศรษฐศาสตร์เราเองเนี่ยเราก่อตั้งมา ประมาณจะ 40 ปีแล้วนะครับ คณะเศรษฐศาสตร์นะเพราะนั้น 40 ปีนะเราเห็นได้ว่าเราสะสมภูมิปัญญาแห่งองค์ความรู้มาอย่างยาวนานนะเพื่อที่จะบ่มเพาะบุตรหลานของเราเนี่ยให้เข้ามาเรียนแล้วจบออกไปอย่างมีคุณภาพนะมีงานทำนะหรือแม้แต่บางคนนะมองในเรื่องของการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น คณะเศรษฐศาสตร์เราเนี่ยก็มีทั้งระดับปริญญาตรีนะครับ4สาขาด้วยกันนะสาขาแรกได้แก่สาขาเศรษฐศาสตร์นะสาขาที่2ก็จะเป็นสาขาเศรษฐศาสตร์เกษตรและสิ่งแวดล้อม สาขาที่3ก็เศรษฐศาสตร์สหกรณ์สาขาที่4ก็เศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ แล้วเรายังมีในระดับบัณฑิตศึกษาด้วยครับ ในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะหลักสูตรเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ครับ เพราะนั้นถ้าบุตรหลานของเรานะรักการเรียนเรียนปริญญาตรี4ปีนะครับ เสร็จแล้วอยากเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะก็สามารถทำได้นะเพื่ออนาคตของบุตรหลานของเรา เราจะช่วยกันบ่มเพาะองค์ความรู้ต่างๆ ให้บุตรหลานของเราจบออกไปแล้วมีงานทำนะสามารถที่จะทำงานให้กับเพื่อประเทศชาติได้ นะครับทำงานให้กับสังคมได้นะอีกอย่างหนึ่งโทษทีครับสำหรับผู้ปกครองที่บุตรหลานเรียนเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศนะนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของหลักสูตร 5 ปีตรีควบโทครับนะเพราะฉะนั้นน้องๆกลุ่มที่เลือกเรียนในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ ก็จะเรียนปริญญาตรี 4 ปีนะแล้วก็ต่อด้วยปริญญาโทอีก 1 ปีรวมเป็น 5 ปีนะครับเพราะนั้นก็จะมีหลักสูตรตัวนี้ให้เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งซึ่งเป็นเราจะเรียกว่าอาจจะเป็น product อีก product หนึ่งที่ท่านผู้ปกครองก็สามารถที่จะเลือกมาเรียนได้ ถ้าจะส่งบุตรหลานนะลูกบุตรหลานของเราในลำดับต่อไปในปีถัดๆไปมาเรียนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เราเจอกันมาตลอดทุกๆปีนะที่เราพบปะกับท่านผู้ปกครองเนี่ยคำถามแรกผู้ปกครองมักจะถามในเรื่องของ อะไรฮะความปลอดภัยของบุตรหลานใช่ไหมฮะจะอยู่ยังไงนะเพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับบุตรหลานของท่านจะเข้ามา อยู่นอนในปีหนึ่งเนี่ยเราจะให้พักนะที่หอพักของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะเราเรียกว่าเป็นหอในนะครับน้องๆจะพักอยู่ในหอเนี้ยก็คือตลอดทั้งชั้นปีที่1นะครับแต่พอขึ้นชั้นปีที่2ที่3ที่4อันนี้ต้องขอรบกวนท่านผู้ปกครองนะครับช่วยกันดูแลหาหอพักให้กับน้องๆนะซึ่งก็จะเป็นหอพักภายนอกรั้วมหาวิทยาลัย แต่ปีหนึ่งเชื่อว่าน้องน่าจะปรับตัวได้นะครับน้องๆหลายๆ คนอาจจะมาจากหลายๆ จังหวัดนะครับก็อาจจะมาพักที่หอพักในมหาลัยแม่โจ้ก่อน1ปี เมื่อปรับสภาพแวดล้อมได้โตเป็นพี่โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เพราะนั้นประเด็นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่สำหรับหอพักนะผู้ปกครองอาจจะบอกว่า ถ้ามีปัญหาอยากจะติดต่อนะผมให้เบอร์ไว้นะครับ เบอร์สำนักงานของหอพักนะก็จะเป็น 053 873 083 ถึง 85 นะครับ แต่ท่านที่ฟังแล้วจดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวทาง น้องๆเจ้าหน้าที่เนี่ยจะ อัปโหลดให้นะครับ จะให้ข้อมูลเป็นเอกสารซึ่งผู้ปกครองสามารถที่จะเปิดดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมหาลัย เบอร์โทรศัพท์ติดต่อคณะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อหอพักนะครับ หรือท่านผู้ปกครองนะสามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์ของคณะได้ก็จะเป็น www.econ.mju.ac.th นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับ 053 875 250ถึง1นะครับ นะถ้าท่านผู้ปกครองท่านใดพอมีเวลาก็อาจจะเปิดเข้าไปในเว็บมาดูในเว็บไซต์คณะเศรษฐศาสตร์ก็ได้นะจะสายตรงถึงผมก็ได้นะหรือจะดูเบอร์โทรด้านใต้ของเว็บก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อประสานงานได้นะครับ อีกลำดับหนึ่งนะก็คือลูกหลานของเราเนี่ยนะจะอยู่มหาลัยแม่โจ้ปลอดภัยจากโรคโควิดหรือไม่นะตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ มหาลัยแม่โจ้ของเราเนี่ยได้มีแนวทางการจัดการเรียนการสอนนะฮะ ภายใต้สถานการณ์โรคระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นในการ Big Cleaning Day นะการทำความสะอาดแม้แต่ตึกเศรษฐศาสตร์เรานะเรามีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งตึกเลยทุกห้องเรียนนะครับแล้วพอน้องๆเปิดเทอมมาเนี่ยทางคณะเศรษฐศาสตร์เราเองเนี่ยนะครับรวมทั้งน้องๆนักศึกษาใหม่ด้วยนะครับก็คือก่อนที่น้องๆจะเข้ามานะภายในอาคารนะหรือตึก เศรษฐศาสตร์เนี่ยจะต้องผ่านการสแกนนะตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะว่าอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยหรือไม่นะครับถ้า อุณหภูมิสูงไปที่ 37.5 องศานะครับทางเราก็จะส่งตัวไปยังงานอนามัยหรือห้องพยาบาลของมหาลัยแม่โจ้นั่นเองนะแต่ถ้าน้องๆสแกนอุณหภูมิปกติแล้วนะครับน้องๆก็จะต้องกรอก QR code นะครับกรอกข้อมูลนิดนึงนะว่าเข้ามาเรียนนะวิชาอะไรนะเพื่อที่จะได้มีการบันทึกข้อมูลว่าใครบ้างที่เข้ามาใช้ตึกแล้วเรียนอยู่ห้องไหนบ้างนะครับเพราะนั้นพอน้องๆวัดอุณหภูมิเสร็จตรวจ QR code นะเข้ามาก็จะต้องล้างมือด้วยเจลนะซึ่งทางคณะเศรษฐศาสตร์เราเตรียมวางไว้ให้ทุกๆจุดภายในตึกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นน้องๆต้องล้างมือแต่ที่สำคัญแมสครับแมสน้องๆต้องเอามาเองนะครับต้องรบกวนด้วยนะครับนะแมสตัวเนี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าบุคลากรนะไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในหรือตัวนักศึกษาเองจะต้องใส่แมสทุกครั้งที่เข้ามาภายในตึกนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าเราจะมีระบบ มาตรฐานในการป้องกันโรคนะแล้วน้องๆที่เข้ามานั่งเรียนในคลาสเนี่ยนะครับทางคณะเศรษฐศาสตร์เองและมหาลัยแม่โจ้ได้จัดคลาสห้องหนึ่งก็ไม่เกิน50คนเรามีห้องใหญ่เดิมทีเราเรียนได้ถึง100ถึง150คนนะแต่ห้องใหญ่ๆที่เราเรียนกัน150เราจะจัดที่นั่งให้เหลือแค่50ที่นั่งแล้วนั่งห่างกันระยะ1เมตร1เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยในเรื่องของโรคระบาดการป้องกันเนี่ยตามมาตรการต่างๆคณะเศรษฐศาสตร์เราได้มีการเตรียมการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของโรคระบาดติดต่อประกอบกับเราได้ตั้งศูนย์ประสานนะการติดต่อเรื่องโรคโควิด -19 ของคณะเศรษฐศาสตร์แล้วก็มีศูนย์ประสานเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องโรคระบาดท่านผู้ปกครองก็ไว้ใจได้แล้วน้องๆนักศึกษาใหม่ก็ให้ปฏิบัติตามนะตามมาตรการของคณะเศรษฐศาสตร์นะครับอย่างเคร่งครัดเราก็ช่วยกันครับนะฮะทีนี้ลำดับ ต่อมานะครับของท่านผู้ปกครองเนี่ยนะมักจะมีคำถามอยู่ก็คือสำหรับคนที่ไม่ใช่ศิษย์เก่าแม่โจ้นะครับกลัวเป็นห่วงเรื่องของการรับน้องนะจริงๆแล้วเนี่ยประเพณีรับน้องของเราเนี่ยนะก็ได้ปรับเปลี่ยนไปนานแล้วนะครับเป็นกิจกรรมพัฒนานักศึกษาใหม่และเสริมสร้างอัตลักษณ์ความเป็นลูกแม่โจ้นะครับเพราะนั้นเราเห็นได้ว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยนะผู้ปกครองหรือน้องๆนักศึกษาใหม่นะอาจจะสนใจว่าเอ๊ะยังมีอยู่หรือไม่เพราะนั้นมหาลัย แม่โจ้แห่งนี้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับนะก็คือเราขอชะลอหรือเลื่อนออกไปก่อนนะเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นั่นเองเราไม่สามารถรวมกลุ่มได้นะเพื่อป้องกันตัวนี้เนี่ย กิจกรรมตัวนี้เราก็เลยขออนุญาตเลื่อนออกไปก่อนนะครับนะทีนี้ กลับเข้ามาถึงน้องๆนักศึกษานะครับแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะครับเราจะเห็นได้ว่ามหาลัยแม่โจ้คณะเศรษฐศาสตร์ของเราเนี่ย นะครับเราเห็นได้ว่าปรัชญาของคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะเพื่อที่จะผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรมเน้นความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์และสร้างสรรค์งานวิชาการเพื่อสังคมมุ่งสู่ระบบเศรษฐกิจสีเขียวนะเพราะนั้นเราจะมีคำว่าสีเขียวนะเพราะนั้นน้องๆนักศึกษาใหม่เข้ามาแล้วอาจจะต้องดูนะวิสัยทัศน์ของคณะเป็นอย่างไรบ้างนะวิสัยทัศน์ของคณะเราต้องการที่จะเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐศาสตร์สีเขียวหรือ Green Economic ของประเทศนั่นเองนะเพราะนั้นเศรษฐศาสตร์สีเขียวหลักๆก็คือเราจะทำธุรกิจนะในเชิงเศรษฐศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะเราจะอยู่กับสิ่งแวดล้อม อย่างเป็นมิตรเราจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองถ้าเราทำการตลาดเราก็จะเป็นการตลาดเพื่อสังคมเป็นเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองซึ่งจะแตกต่างจากในอดีตใช่ไหมฮะเราเรียนเศรษฐศาสตร์หลายคนมองว่านักเศรษฐศาสตร์มุ่งแสวงหาแต่กำไรสูงสุดโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะแต่ในยุคโลกปัจจุบันเราเห็นได้ว่าเศรษฐศาสตร์นะหรือเศรษฐศาสตร์สีเขียวเนี่ยนะนอกจากเราจะทำธุรกิจเพื่อได้กำไรสูงสุดแล้วเนี่ยแต่เราจะไม่ละทิ้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะเราจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองทั้งด้านกายภาพแล้วก็ทางด้านจิตใจความเป็นมนุษย์ความเป็นคนเราจะรักสิ่งแวดล้อมนะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะเพราะนั้นเห็นได้ว่า คณะเศรษฐศาสตร์ที่เรามาอยู่ มาเรียนในครั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอัตลักษณ์ของน้องๆนักศึกษาใหม่จะต้องเป็นนักคิดนักวิเคราะห์นะครับเป็นนักปฏิบัติที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์สีเขียวและต้องทันต่อการเปลี่ยนแปลงด้วยครับนะนี่คือสิ่งสำคัญนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงน้องๆก็จะต้องเข้ามาปรับตัวนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่มหาลัยแม่โจ้เองและคณะเศรษฐศาสตร์เองมุ่งหวังนะในลักษณะของความเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์เราต้องการคนดีก่อนฮะนะให้น้องๆเป็นคนดีก่อนนะแล้วค่อยเป็นคนเก่งและมีความสุขนั่นเองเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าบัณฑิตที่มหาลัยแม่โจ้และคณะเศรษฐศาสตร์มุ่งหวังนะคุณลักษณะของบัณฑิตที่เราพึงประสงค์ก็คือดีเก่งและมีความสุขนั่นเองเพราะนั้นน้องๆเรียนอยู่ที่มหาลัยแม่โจ้มหาลัยชีวิตแห่งนี้นะครับสุดท้ายแล้วเราก็ให้เรามีความสุขนะมีความสุขกับการเรียนนะมีความสุขกับการทำงานนะเพราะฉะนั้นตัวน้องๆเองหากมาเรียนที่คณะเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพนะแน่นอนครับก็เหมือนกับมหาลัยหลายๆแห่งแล้วก็มีห้องพยาบาลนะครับแล้วล่าสุดโทษทีฮะเรามหาลัยแม่โจ้เองได้ทำประกันนะในเรื่องของเชื้อโควิด -19 เรียบร้อยนะฮะให้นักศึกษาใหม่ทุกคนนะเพราะฉะนั้นน้องๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับเรามีประกันสุขภาพในเรื่องของโรคโควิดนะ19 นี้เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเราไม่อยากให้เกิดนะครับแต่ถ้าหากเกิดแล้วเนี่ยเราพยายามจะช่วยแบ่งเบาภาระหลายๆฝ่ายนะเราก็เลยทำประกันตัวนี้ให้นะครับไม่ใช้ไม่เป็นไรนะครับแต่เราช่วยกันดูแลแค่นั้นเองนะเรามีสำนักห้องสมุดนะครับน้องๆก็สามารถที่จะไปใช้บริการสำนักหอสมุดได้นะครับมีคอมพิวเตอร์ให้ใช้มีระบบอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ให้ทันยุคทันสมัยกับ ยุคของน้องๆนะที่จะใช้สื่อออนไลน์ในโลกแห่งการไร้พรมแดนแห่งนี้นะครับอยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะครับมหาลัยแม่โจ้เราเองก็ปรับปรุงในเรื่องของ Wi-Fi นะให้มีความแรงเราเตรียมความพร้อมนักศึกษาหลายหมื่นคนทุกชั้นปีเรามีถึง16คณะนะครับเวลาใช้ Wi-Fi พร้อมกันเนี่ยระบบเน็ตขัดข้องหรือไม่นะครับนี้ทางศูนย์ IT ของมหาลัยเราเองเนี่ยได้ทำการติดตั้งระบบปล่อยสัญญาณการติดตั้งเสานะมีการทดสอบระบบเพื่อให้มีเสถียรภาพเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะมหาลัยแม่โจ้และคณะเศรษฐศาสตร์เองแล้วก็มีความพร้อมในตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเห็นได้ว่า ท่านผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับขอบคุณมากที่ไว้วางใจนะให้บุตรหลานของท่านนะมาสู่รั้วของมหาลัยแม่โจ้นะครับหน้าที่ของเรานะครับของผมก็จะได้จัดสรรแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อที่จะดูแลน้องๆนะครับเพราะนั้นน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามานะครับจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาขอให้น้องๆดูในระบบนะฮะเพราะนั้นน้องๆเข้ามากดในระบบคอมพิวเตอร์ดูนะน้องๆจะรู้ว่าเอ๊ะน้องนักศึกษารหัสอะไรแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาคือใครน้องๆก็สามารถไปพูดคุยได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันเพราะเราก็จะมีอาจารย์แนะแนวนะคอยช่วยเหลือน้องๆทางด้านการเรียนทางด้านในเรื่องของสุขภาพเรื่องการใช้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับสามารถปรึกษาได้และที่สำคัญผมเกือบลืมไปครับในเรื่องของทุนการศึกษานะผู้ปกครองหลายคนอาจจะมีติดปัญหาเรื่องทุนนะที่จะส่งน้องๆเรียนเนี่ยนะแน่นอนครับทุกมหาลัยก็จะมีทุนกยศเพราะนั้นให้น้องๆสามารถติดต่อได้ที่สำนักพัฒน์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของทุนกยศก็ดีในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแต่ในระดับคณะเองก็มีทุนให้นะครับทุนการศึกษาเพราะนั้นขอให้น้องๆติดตามข่าวสารนะการประกาศทุนของคณะนะครับเราจะประกาศทุกปีนะเพราะนั้นทุนของเราเนี่ยนะก็จะมีทั้งทุนของคณะแล้วก็ทุนของทั้ง ผู้บริจาคเช่นศิษย์เก่านะเพราะนั้นความเข้มแข็งของแม่โจ้ของคณะเศรษฐศาสตร์ก็อยู่ที่ศิษย์เก่าด้วยเพราะนั้นเห็นได้ว่าศิษย์เก่าหลายๆท่านครับนะบริจาคทุนการศึกษาให้กับน้องๆเรามีทุกปีทุกเทอมครับอันนี้ต้องขอขอบคุณศิษย์เก่าผ่านทางช่องทางนี้ด้วยนะครับแล้วศิษย์เก่าที่มีกำลังทรัพย์นะมีกำลังต่างๆที่พร้อมแล้วที่จะช่วยน้องๆก็ขอเรียนเชิญได้นะครับมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆได้ตลอดเวลานะครับเพียงแต่ท่านโทรมาปรึกษาเราเราก็ยินดีให้บริการท่านนะครับง่ายนิดเดียวครับนะเพียงท่าน ยินดีที่จะร่วมบริจาคทุนการศึกษาให้น้องๆโทรมาหาเรานะเดี๋ยวทุกอย่างนะเราก็จะดำเนินการให้ตามประกาศของมหาลัยแม่โจ้ในการคัดเลือกน้องๆให้ตามวัตถุประสงค์ของท่านนะเช่นยกตัวอย่างบางคนบอกว่าต้องเป็นบุตรหลานเกษตรกรนะหรือที่เป็นผู้ขาดแคลนนะครับก็สามารถรับทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่า นะฮะทางคณะเองนะครับก็ได้เตรียม นะความพร้อมในเรื่องของสถานที่ในการเรียน ทั้งการเรียนออนไลน์ก่อนหน้านี้1เดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอกลับเข้ามาปุ๊บนะทางคณะเองก็จะได้เตรียมห้องนะเตรียมระบบความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันโรค เชื้อไวรัสโคโรนานะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการปฐมนิเทศในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ปกครองก็ให้อุ่นใจได้นะครับเราก็จะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีให้เรียนจบตลอดหลักสูตรนะฮะแล้วตัวท่านเองก็อย่าทิ้งบุตรหลานนะครับ นะคำว่าอย่าทิ้งบุตรหลานหมายถึงว่าก็โทรมาถามไถ่บ้างนะแต่ช่วงแรกๆไม่ต้องกลัวครับน้องๆก็จะโทรหาท่านบ่อยๆนะครับเพราะว่าอาจจะห่างจากอ้อมอกแม่นะเดิมทีเคยนอนกับท่านที่บ้านนะในระดับมัธยมต้นมัธยมปลายตอนนี้เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยละต้องแยกจากท่านมานอนหอนะช่วงแรกๆก็อาจจะโทรหากันบ่อยๆโดยเฉพาะสิ้นเดือนนะครับน้องๆอาจจะโทรขอเงินท่านนะครับก็ไม่ว่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยนะเราจะดูแลด้วยกันนะท่านก็ดูแลน้องด้วยทางครูบาอาจารย์นะของเราก็มี30กว่าท่านมีบุคลากรอีก20กว่าท่านรวมแล้วเป็น50กว่าท่านนะในคณะเศรษฐศาสตร์แห่งนี้ก็จะช่วยดูแลน้องๆดูแลชีวิตของท่านนะบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าน้องๆใหม่นะขอทักทายน้องๆนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาใหม่นะครับปีนี้เข้ามาอาจจะไม่ได้ยินเสียงพี่ๆนะฮะปกติทุกปีนะน้องๆที่เดินทางมาต่างจังหวัดว่าจะเดินทางมาโดย ขนส่งรถทัวร์รถบัสสถานีรถไฟหรือโดยเครื่องบินรุ่นพี่จะไปคอยต้อนรับน้องๆนะครับไปรับน้องๆที่สถานีรถไฟสถานีขนส่งเสร็จแล้วก็จะมาส่งน้องถึงหอพักบรรยากาศแห่งนี้เนี่ยนะเราสามารถย้อนวิดีโอไปดูใน YouTube ก็ได้ครับนะระหว่างพี่ดูแลน้องเนี่ยนะครับเราอบอุ่นกันมากแต่ปีนี้อาจจะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้สัมผัสนะอาจจะไปสัมผัสช่วงใกล้ๆตอนน้องเข้ามาอีก1เดือนหลังจากนี้นะครับเพราะนั้นผู้ปกครองก็ไม่ต้องห่วงครับนะระบบของเราก็คือพี่ก็จะดูแลน้องไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยระบบโซตัสเราค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องเขาจะดูแลกันนะเป็นพี่เป็นน้องนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้ว นะสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็ขอเป็นตัวแทนคณาจารย์ของคณะเศรษฐศาสตร์และบุคลากรคณะเศรษฐศาสตร์ทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่นะครับเข้าสู่คณะเศรษฐศาสตร์นะมหาลัยแม่โจ้มหาลัยชีวิตแห่งนี้และผมเชื่อว่าเราจะเรียนจบตามหลักสูตรทั้งที่ผู้ปกครองคาดหวังแล้วก็ที่อาจารย์คาดหวังนะพอเราเรียนจบ4ปีแล้วอย่าลืมนะครับบวกไปอีก1ปีน้องๆก็จะได้รับปริญญาแล้ววันนั้นผมเชื่อว่าทางผู้ปกครองเองนะครับเราก็จะได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับร่วมแสดงความยินดีเมื่อน้องประสบผลสำเร็จนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้เนี่ยผมขอให้น้องๆนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะจงประสบผลสำเร็จ การเรียนตามหลักสูตรจบไปแล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้นะช่วยเหลือตัวเองได้ประกอบอาชีพนะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติและที่สำคัญก็กลับไปช่วยเหลือครอบครัวนะครับแล้วก็ยกฐานะของตัวเองนะแต่ตอนนี้ตั้งใจเรียนก่อนอีก4ปีนะครับให้สู้ๆและสำหรับผู้ปกครองนะครับก็ขอให้ ไว้วางใจได้นะครับเราจะช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะต่อจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีผมจะเพิ่มไฟล์เรื่อยๆนะครับที่เป็นเนื้อหาว่าจะเป็นเบอร์โทรการติดต่อต่างๆนะครับอัปโหลดเข้าไปในเว็บไซต์ของคณะนะครับเพราะฉะนั้นก็รบกวนทางผู้ปกครองและน้องๆสามารถติดตามข่าวสารได้อย่างใกล้ชิดนะครับผ่านเว็บไซต์ของคณะหรือของมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอ อนุญาต พบปะกันแค่นี้นะครับแล้วไว้มีโอกาสข้างหน้านะครับเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับถ้าแวะผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ก็สามารถมาที่คณะเศรษฐศาสตร์เราได้นะครับก็ขอ ต้อนรับแล้วก็ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่และพบผู้ปกครองในวันนี้ก็ขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณ